สวัสดีค่ะ วันนี้กระเทยเฒ่ามาเมาท์มอยกันอยู่ในสวนนี้เช่นเคยนะคะ ก็คือมีคนถามมามากมายเรื่องบูชาอิ้นเอิ้นเนี่ยเป็นยังไง บูชาไม่ป่งแม่เป๋อเป็นยังไง ก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เก็บละไม่ขายไม่ปล่อยละ อันนี้มีคนมาขอซื้อแล้วเขาก็เงียบๆไปก็อันนี้ก็มาลงต่อ ถามว่าบูชาแล้วดีไหมก็ไม่รู้นะ ฉันก็ว่าฉันก็ไม่ได้ลำบากยากเข็ญอะไร ก็อยู่รอดปลอดภัยมาดี2ปีนี้ โควิดเขาลำบากมากมาย ถามว่าลำบากไหมก็ลำบาก แต่ก็ไม่มากไม่มายค่ะ ก็ยังพอตัวรอดไปได้เป็นปีเป็นปีหนึ่ง คือมันก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณ เราทำดีด้วยอะไรด้วยเนาะ แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนก็บอกแม่เป๋อ ขอโชคขอลาภนะคะ ขอเงินขอทองนะ เดี๋ยวลูกจะพาแม่เป๋อไปท่องไปเที่ยว ฉันก็พูดไปตามภาษาของฉันไปเรื่อยไปเปื่อยแหละค่ะคุณไม่ได้อะไรมากมาย ถ้าวันไหนไม่เงินได้ทอง ฉันก็เอาสร้อยมาลอยให้แม่เป๋อกับอิ่นที่คู่กันเนี่ยค่ะ อันนี้จากประวัติความเป็นมาเนี่ยที่ฉันได้มาเนี่ยก็คือฉันไปตลาดของเก่าเจ้าของเขาบอกว่าเขาบูชาไว้ แล้วก็พอดีเขาไม่อยากบูชาแล้วคือเยอะ ฉันก็เลยบูชาต่อมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้500 1,000ฉันจำไม่ได้แล้วโอ้มันเป็นก่อนโควิดอีกตั้งเป็น 5-6 ปีนะปี59มั้งถ้าจำไม่ผิด เป็นทองเหลือง คือถามว่าก็เอาพกในกระเป๋าตลอดเมื่อก่อนเนี้ย ไปไหนก็พาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีโชคมีลาภเรื่อยๆบางเดือนถูกหวยก็เรื่อยๆไปเปื่อยๆถูกบ้างผิดบ้างแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ค่ะนิดๆหน่อยๆก็พอกรุบกริบก็ไม่รู้อะนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล บางสิ่งบางอย่างเราก็ของที่มันมองไม่เห็นมันก็ต้องนิดหนึ่งค่ะคุณสายมูที่แท้ทรูก็เอาเป็นว่าอันนี้ไม่ได้ปล่อยนะคะอันนี้มาโชว์ให้ดูเฉยๆแม่เป๋อนะคะนั่งแหกนั่งอ้าเนี่ยค่ะกับอิ้นมีเสน่ห์มีเสน่ห์แต่สามียังไม่มีค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะแม่เป๋อหนูขอเงินเยอะๆไว้ก่อนนะคะเอาเป็นว่างวดนี้ใครอยากซื้อหวยก็ซื้อไปเลยจ้ะฉันก็ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรฉันก็คิดว่ามันน่าจะมี5นะงวดเนี้ยจัดไปนะคะก็โอเคค่ะมาลงคลิปแค่นี้นะคะก็มาโชว์ของบูชาสายมูของฉันนะคะแม่เป๋อกับอิ่นนะคะอิ่นหรืออิ้นเนี่ยค่ะโอเคค่ะสวัสดีจ้า